คนเรียนภาษาส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลาจำนานมากบางคน เรียนเป็นปีเป็นชาติก็ยังหลงหลงลืมลืมยังคุยไม่ได้เอาจริงเปล่าแล้วทำไมครูเท่จำเก่งจังเลยวะครูเท่พูดภาษาอังกฤษได้พูดภาษาจีนได้พูดภาษาเกาหลีได้ครูเท่เอาสมองจากไหนมาจำครูเท่มีความลับอะไรในการจำ 1. เรียนเนื้อหาที่คุณอยากรู้เป็นพิเศษ อะไรก็ตามที่คุณอยากรู้ สมองคุณจะโฟกัสได้ดีกว่าจะใส่ใจได้มากกว่าจะจดจ่อได้มากกว่าแล้วมันจะจำได้ไวกว่าอะไรที่คุณอยากรู้คุณจะจำได้แม่นจำได้ไวโดยไม่ต้องท่องเหมือนเบอร์มือถือผู้ชายอ่ะ <laughs> เหมือนทางไปบ้าน แฟนบ้านผู้ชายอะไรเงี้ยคุณจำได้แม่นอ่ะไปครั้งเดียวหนูจำได้แล้วค่ะว่าบ้านเขาไปยังไงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหนูรู้หมด เป็นเพราะคุณอยากรู้ สมองทำงานแบบนี้แหละ ดังนั้นวันนี้เราจงฉลาดเลือกเรียนเฉพาะสิ่งที่เราอยากรู้เป็นพิเศษก่อนแล้วจะจำได้เองโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องบังคับฝืนใจตัวเองดังนั้นเวลาคุณไปเรียนหนังสือเนี่ยเนื้อหาอะไรที่คุณไม่อยากรู้คุณก็ข้ามไปก่อน แล้วถ้าอยากรู้ทีหลังค่อยกลับมาเรียนแบบนี้จะจำได้ไวกว่าแต่คนส่วนใหญ่นะไปเรียนในสถาบันเรียนในมหาลัยในห้องเรียนอย่างเงี้ยเขาก็รวบมาให้คุณเรียนหมด อะไรที่คุณไม่อยากรู้อะไรที่คุณไม่ได้ใช้จริงเขาก็สอนคุณแล้วคุณก็ต้องท่องแล้วคุณก็ต้องเอาไปสอบแบบนี้มันเลยไม่ค่อยได้ผล